สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกแนวคิดเรื่องการสร้างสมดุลในใจนะครับทำความเข้าใจเรื่องความทุกข์ แล้วก็หนทางสู่ความสงบ โดยดูจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเลย
ค่ะ ก็มีทั้งหลักธรรมคำสอนอย่างพุทธศาสนา แล้วก็ข้อคิดร่วมสมัยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็ที่น่าสนใจคือมีมุมมองทางวิทยาศาสตร์มาเชื่อมโยงด้วย เป้าหมายเราก็คืออยากจะสกัดเอาข้อคิดที่มันเอาไปใช้ได้จริง ให้ชีวิตเรามันสมดุลขึ้น เข้าใจอะไรๆมากขึ้นนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ ถ้าให้เริ่มนะคะ หลาย ๆ แหล่งข้อมูลเนี่ยชี้ไปที่แกนเดียวกันเลย คือหลักอริยสัจ4
อริยสัจ4ครับ ที่เป็นเหมือนแผนที่ชีวิต
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนกรอบให้เราเข้าใจปัญหา ทำความเข้าใจว่าความทุกข์คืออะไร มาจากไหน แล้วก็มีทางออกนะ ไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลยค่ะ
ครับผม งั้นเราลองไล่ตามแผนที่นี้ดูนะครับ เริ่มที่ทุกข์ อันนี้คือให้ยอมรับก่อนเลย ว่าชีวิตมันมีความไม่สบายกายไม่สบายใจเป็นธรรมดา
ถูกต้องค่ะ การยอมรับนี่สำคัญมาก พอรู้ว่ามีทุกข์แล้วขั้นต่อมาคือสมุทัย คือการหาสาเหตุ
ที่การยึดติดมันถึงทำให้เราเป็นทุกข์ล่ะครับ
อ๋อ คืออย่างเงี้ยค่ะ ตัณหามันคือความอยาก ความต้องการ หรือการที่เราไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งต่างๆ ที่จริง ๆ แล้วมันไม่แน่นอนนะคะ แบบว่ายึดกับสิ่งของ ชื่อเสียง หรือแม้แต่ความคิดเราเอง
ครับ
พอสิ่งเหล่านั้นมันเปลี่ยนไป ซึ่งมันก็เปลี่ยนตลอดเวลาตามธรรมชาติ เราก็ทุกข์ เพราะมันไม่เป็นอย่างที่เรายึดไว้
อืมหืม เข้าใจครับ
แต่ข้อดีคือข้อ 3 นิโรธบอกว่าทุกข์น่ะดับได้ ไม่ใช่ต้องทนไปเรื่อยๆนะคะ
มีทางออก
ใช่ค่ะ แล้วข้อ 4 ก็คือมรรคหนทางปฏิบัติเพื่อไปสู่การดับทุกข์นั้น
โอเคครับ ถ้าความยึดติดเป็นปัญหาแล้วตัวมรรคหรือหนทางปฏิบัตินี่แหละครับ มีอะไรเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราคลายจากความยึดติดได้บ้าง
มรรคมีองค์ 8 นะคะ เป็นเหมือนชุดเครื่องมือเลย แต่ถ้าดูจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย หัวใจที่ถูกเน้นมากๆเลยก็คือการฝึกฝนจิตใจค่ะ
การฝึกจิต
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องสติ ความระลึกรู้ตัวในปัจจุบันกับสมาธิความตั้งมั่นของจิต
ครับ
มีคำสอนของหลวงปู่มั่นที่น่าสนใจนะคะ ท่านบอกว่า หัวใจสำคัญของการปฏิบัติคือการมีสติในชีวิตประจำวัน
อ๋อ ไม่ใช่แค่ตอนนั่งหลับตา
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ใช่แค่ตอนนั้น แกนหลักของการฝึกสติก็คือสติปัฏฐาน 4 คือการรู้ทันกายเวทนาจิตธรรม รู้ทันสิ่งที่มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป โดยไม่ไปตัดสินมันนะคะ
การมีสติในชีวิตประจำวัน หมายความว่าอย่างเช่นตอนเราเจอเรื่องหงุดหงิด รถติดมากๆเนี่ย การที่เราแค่รู้ทันอารมณ์ตัวเองว่าเออตอนนี้กำลังหงุดหงิดนะ อันนี้ก็ถือเป็นการฝึกสติ
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย คือรู้ทันก่อนที่จะปล่อยให้อารมณ์มันพาไป หรือแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีออกไป
แล้วพวกหลักปฏิบัติพื้นฐานอย่างศีลห้าล่ะครับ การไม่พูดโกหก ไม่เบียดเบียนคนอื่น มันมาเกี่ยวตรงนี้ยังไงครับ เหมือนเป็นกรอบให้เราไม่ทำตามกิเลสที่สติจับได้
ถูกต้องเลยค่ะ ศีลห้านี่เป็นเหมือนรั้วเป็นพื้นฐานทางจริยธรรมเลย พอเรามีสติรู้ทันความคิดอารมณ์แล้ว ศีลก็จะช่วยให้เราไม่ไปทำอะไรที่มันเบียดเบียนตัวเองหรือคนอื่น
อ๋อ ครับครับ
มันทำให้การอยู่ร่วมกันมันสงบสุขขึ้น และพอเรามีสติ มีศีลเป็นพื้นฐานแล้วเนี่ย การจะเอาหลักธรรมอื่นๆมาใช้อย่างอิทธิบาท4ที่พูดถึงเรื่องความสำเร็จในการทำงาน
ครับ อิทธิบาท4ฉันทะวิริยะ จิตตวิมังสา
ใช่ค่ะ ที่มีคนเอาไปปรับใช้กับการทำงานเยอะๆ อย่างในข้อมูลจาก Salary Investor ก็พูดถึงเนาะ คือพอเรามีพื้นฐานจิตใจที่ดีแล้วเนี่ย การจะรักในสิ่งที่ทำฉันทะ มีความเพียร วิริยะ ใส่ใจจิตตะ หรือทบทวนปรับปรุงวิมังสา มันก็จะทำได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีปัญญา ไม่ใช่ทำไปแบบหลงๆ หรือสร้างทุกข์เพิ่ม
โห ที่น่าทึ่งมาก ๆ คือการฝึกจิตแบบนี้เนี่ย มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มายืนยันด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่ามีการวิจัยจาก Harvard เรื่องการทำสมาธิ
มีค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก งานวิจัยของดรเฮอร์เบิร์ต เบนสันกับทีมที่ Harvard เขาพบเลยนะคะว่าการฝึกสมาธิเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายจริง ๆ แบบวัดผลได้เลย
ยังไงบ้างครับ
ก็เช่นช่วยลดฮอร์โมนความเครียด ลดความดันโลหิตได้ แล้วก็ทำให้คลื่นสมองเปลี่ยนไปในลักษณะที่สงบขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้น อย่างมีคลื่นอัลฟาคลื่นตีตาเพิ่มขึ้น
โห
ค่ะ แล้วก็ยังส่งผลดีต่อระบบภูมิคุ้มกันด้วยซ้ำ มันเหมือนกับยืนยันว่าสิ่งที่คนสมัยก่อนค้นพบจากการปฏิบัติทางจิตเนี่ย มันส่งผลจริง ๆ ต่อกายภาพของเรา
สุดยอดเลยครับ เหมือนเป็นการพิสูจน์สิ่งที่รู้กันมานานด้วยเครื่องมือสมัยใหม่ สรุปแล้วการเดินทางที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ก็เริ่มจากการยอมรับความทุกข์ คืออริยสัจข้อ 1 แล้วก็เข้าใจสาเหตุจากความยึดติด
ค่ะ
คือข้อ 2 รู้ว่ามีทางออกข้อ 3 แล้วก็ลงมือทำตามหนทางหรือมรรคข้อ 4 โดยมีเครื่องมือสำคัญคือการฝึกสติ
ใช่ค่ะ
สมาธิ มีศีลเป็นเหมือนรั้ว แล้วก็ใช้หลักอิทธิบาท 4 ขับเคลื่อนชีวิต ซึ่งทั้งหมดเนี้ยวิทยาศาสตร์ก็ยังมารองรับอีก
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วถ้าจะให้ทิ้งท้ายนะคะ ก็อยากจะย้อนกลับไปที่คำของหลวงปู่มั่นอีกครั้งที่ว่าหัวใจสำคัญอยู่ที่การมีสติในชีวิตประจำวัน
ครับ
มันอาจจะชวนให้เรากลับมาคิดต่อนะคะว่าการปฏิบัติที่แท้จริงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง แต่มันคือการเอาความรู้สึกตัวเนี่ยกลับมาอยู่กับเราในทุกๆขณะทุกๆกิจกรรมเลย
ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตาม
ใช่ค่ะ คำถามที่เราอาจจะลองไปสำรวจต่อก็คือ แล้วเราจะเริ่มฝึกการตื่นรู้อย่างต่อเนื่องในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้ วินาทีนี้ได้ยังไงบ้าง
ครับ
การหาคำตอบด้วยตัวเองนี่แหละค่ะ คือการเดินทางที่แท้จริงเลย